ในภาคที่ 2 กลุ่มวานรที่มีซีซ่าเป็นจ่าฝูง ตอนนี้พวกมันกำลังไล่ล่าฝูงกวางอยู่ในป่า โดยซีซ่าได้พาบลูสอายลูกชายของเขาติดตามไปด้วย บลูสอายเป็นวานรหนุ่มที่มุทะลุ บางครั้งก็ทำอะไรผลีผลามลงไป จนพ่ออย่างซีซ่าต้องตักเตือนอยู่บ่อยครั้ง และในครั้งนี้เองบลูสอายที่ได้ติดตามพ่อมา ก็เผลอไปโดนหมีตัวใหญ่ตะครุบจนเกิดเป็นรอยข่วนขนาดใหญ่เข้าให้ ซีซ่าเห็นลูกตกอยู่ในอันตรายก็รีบเข้าไปช่วย พร้อมกับตะโกนเรียกฝูงของมันให้เข้ามาช่วยอีกแรง และวานรที่มาช่วยซีซ่าได้ก่อนใครนั่นก็คือโคบา วานรในฝูงที่เคยถูกมนุษย์จับไปทดลอง โคบาเข้ามาช่วยสองพ่อลูกอย่างรวดเร็ว มันใช้หอกไม้แหลมแทงเข้าไปที่สันคอของหมีตัวนั้นจนสิ้นใจ ซีซ่าขอบคุณโคบาที่ช่วยชีวิตตัวเองและลูกเอาไว้ โคบายิ้มตอบรับ พร้อมกับโยนหอกให้ซีซ่าแล้วเดินจากไป หลังจากนั้นพวกวานรก็พากันกลับบ้านของพวกมันที่ตั้งอยู่บนภูเขาน้ำตกในป่าลึก พอซีซ่ากลับมาที่บ้าน เขาก็ได้รับข่าวดีนั่นก็คือภรรยาของซีซ่ากำลังจะคลอดลูกแล้ว ซีซ่าจึงรีบเข้าไปหา และไม่นานภรรยาของมันก็คลอดลูกชายแสนน่ารักออกมา ซีซ่าได้เรียกบลูสอายมาดูน้องชายคนใหม่ ตอนนี้พวกมันมีสมาชิกตัวน้อยเพิ่มมาอีกตัวแล้ว จากนั้นซีซ่าก็มานั่งคุยกับมัวริสเพื่อนวานรของมันที่โขดหิน ทั้งสองนึกถึงวันเก่าๆที่ผ่านมาจวบจนตอนนี้ก็10 ปีแล้ว เวลาผ่านไปแป๊บเดียวซีซ่าก็มีลูกชายตัวใหม่อีกหนึ่งตัว โมริสถามซีซ่าว่าซีซ่ายังคงคิดถึงพวกมนุษย์อยู่ไหม ซีซ่าก็มีสีหน้าที่เศร้าลงแล้วก็ตอบไปว่า บางครั้งเขาก็คิดถึงพวกมนุษย์บ้าง ซึ่งในตอนนี้พวกมนุษย์กำลังห้ำหั่นกันเอง แล้วก็เป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วที่ฝูงวานรไม่เจอมนุษย์เลย พวกมันได้แต่หวังว่ามนุษย์คงจะยังไม่ตายกันหมด วันต่อมามีวานร2ตัวพ่อลูกออกไปหาปลากัน ซึ่งคนพ่อนั้นก็คือร็อกเก็ตเพื่อนของซีซ่าจากภาคที่แล้ว ระหว่างที่พวกมันเดินทางกลับก็ได้เจอกับมนุษย์คนหนึ่งเข้า ทั้งสองฝ่ายต่างอยู่ชะงักด้วยความกลัวซึ่งกันและกัน ฝ่ายมนุษย์ยืนตัวสั่นแล้วหยิบปืนขึ้นมา วานรทั้งสองเห็นดังนั้นก็ขู่ใส่ แต่ด้วยความลนลานของมนุษย์ที่กลัววานรจะเข้ามาทำร้าย เขาเลยลั่นไกยิงเข้าใส่วานรตัวลูกเข้า เสียงปืนดังลั่นในป่าจนซีซ่าที่ได้ยินเข้าก็รีบพาฝูงของมันตามไปทันที และแล้วฝูงวานรก็มาถึงที่อย่างรวดเร็ว ส่วนชายคนนั้นก็เรียกกลุ่มของเขาให้เข้ามาช่วย และหนึ่งในนั้นก็คือมัลคอม ชายผู้เป็นหัวหน้ากลุ่ม มัลคอมและซีซ่าเจรจากัน มัลคอมบอกว่าพวกเขามาที่นี่ไม่ได้ต้องการมาทำร้ายพวกวานร แต่ซีซ่าไม่เชื่อ พร้อมกับขู่ให้มนุษย์กลุ่มนั้นกลับออกไปแล้วไม่ต้องหวนกลับมาอีก พวกมนุษย์ต่างวิ่งหนีวานรด้วยความกลัว เหลือทิ้งไว้แต่กระเป๋าของลูกชายมัลคอมที่ตกอยู่ พวกวานรจึงเก็บกระเป๋านั้นไว้ แล้วซีซ่าก็สั่งให้โคบาตามพวกมนุษย์นั้นไป เพราะเขารู้สึกว่าการที่มีพวกมนุษย์มาในครั้งนี้ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เมื่อพวกมนุษย์กลุ่มดังกล่าวกลับไปที่ฐานของตัวเอง มัลคอมก็ได้รายงานให้กับเดรฟัสหัวหน้าของเขาฟังว่าในป่าอีกฟากหนึ่งนั้นมีเขื่อนขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งเขื่อนแห่งนั้นสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าให้กับพวกเขาได้ แต่ทว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ของพวกวานร และพวกมันดุร้ายมาก แถมยังสามารถพูดภาษามนุษย์ได้อีกด้วย ทางด้านโคบาหลังจากที่ตามมาสืบเรื่องนี้ เขาก็กลับมารายงาน และเมื่อถึงการหารือ โคบาได้แสดงความคิดเห็นภายในกลุ่มว่า พวกวานรควรทำสงครามกับมนุษย์ แล้วเริ่มปลุกปั่นให้วานรที่ไม่ชอบมนุษย์คล้อยตาม แต่ซีซ่าไม่เห็นด้วย เพราะคิดว่าสงครามไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริง มิหนำซ้ำอาจจะทำให้พวกเขาต้องเสียบ้าน เสียครอบครัว รวมถึงอนาคตของเผ่าพันธุ์อีกด้วย แต่โคบาก็ไม่หยุดความคิดนี้ เขาอยากแสดงพลังให้พวกมนุษย์เห็นว่าวานรนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ซีซ่ารับฟังความคิดเห็นของโคบาอย่างเข้าใจ แต่ทว่าเขาก็ยังไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลัง และเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้เกิดสงครามกับมนุษย์ในอนาคต ซีซ่าจะไปเจรจากับพวกมนุษย์ในวันรุ่งขึ้น เช้าวันต่อมา ซีซ่านำฝูงวานรเดินไปที่ฐานทัพของมนุษย์ นั่นก็เพื่อประกาศศักดาว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ป่าตรงข้ามนี้ พวกมันไม่ต้องการทำสงคราม แต่ถ้าหากมีมนุษย์หน้าไหน รุกล้ำเข้ามาในเขตของมันอีกครั้ง สงครามจะเกิดขึ้นแน่นอนก่อนกลับซีซ่าก็เอากระเป๋าที่ลูกชายของมัลคอมทำตกไว้มาคืนให้ พวกวานรกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้มาทำร้าย แต่ทว่าต้องการก็เพียงแค่ความสงบเท่านั้น หลังจากพาพวกวานรกลับไป พวกมนุษย์ที่ได้เห็นความน่าเกรงขามของวานรนั้น ก็ต่างพากันหวาดกลัวและตื่นตระหนก จนหัวหน้าฐานอย่างเดรฟัสต้องออกมากล่าวปราศัยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กลุ่มของเขา เดรฟัสกล่าวว่าหากพวกวานรกลับมาอีกครั้ง พวกเขาก็จะสู้กลับถึงแม้ว่าคนในเมืองนี้จะมีไม่มากนัก แต่ทว่าอาวุธต่างๆก็ยังมีครบครัน และที่สำคัญเขาจะพยายามหาทางเอาพลังงานจากเขื่อนบนภูเขานั้นมาให้กับมนุษย์ให้ได้ มัลคอมไม่ต้องการให้สงครามเกิดขึ้น เขาขอเลือกใช้วิธีเจรจาในการแก้ไขปัญหา เขาเลยขอเวลาเดรฟัส3วันในการขึ้นไปเจรจากับพวกของวานร และเขาจะซ่อมแซมเขื่อนให้เร็วที่สุด เดรฟัสไม่เชื่อว่าพวกวานรจะดีต่อมนุษย์ เลยบอกกับมัลคอมไปว่า หากมัลคอมไม่กลับมาภายใน3วัน เขาจะพาคนไปฆ่าวานรที่อยู่บนนั้นทุกตัว กลุ่มของมัลคอมเดินทางไปที่ป่านั้นอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พวกเขามากัน 5 คน โดยมีคนที่เดรฟัสส่งมาอีก 2 คนเพื่อช่วยให้มัลคอมซ่อมเขื่อน ที่เหลือก็คือเอลลี่แฟนสาวของเขา และลูกชายที่ขอติดตามไปด้วย เมื่อมัลคอมมาถึงก็สั่งให้ทุกคนรอที่รถ เขาจะเข้าไปในถิ่นของวานรเพียงลำพัง หากเขาไม่กลับมาภายใน 2 ชั่วโมงให้ทุกคนรีบหนีกลับไปยังฐานทัพทันที เมื่อมัลคอมเข้าไปในถิ่นของพวกวานร เขาก็โดนพวกวานรจับตัวไปให้ซีซ่าทันที มัลคอมรู้ว่าถึงเขาจะเจรจากับซีซ่าด้วยความสัตย์จริง ซีซ่าก็คงจะไม่เชื่อ มัลคอมเลยขอให้ซีซ่าตามเขาไปดูอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือเขื่อนร้างที่ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อยู่ มัลคอมเลยบอกกับซีซ่าว่า พวกเขาไม่ได้มาเพื่อพรากที่อยู่อาศัยไปจากพวกวานร แต่พวกเขามาครั้งนี้เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า มัลคอมขออนุญาตซีซ่าให้เขากับพรรคพวกอีก 2-3 คน เข้ามาซ่อมเขื่อนแห่งนี้เพื่อให้เสร็จเร็วขึ้น ถึงแม้ซีซ่าเองจะไม่ค่อยไว้ใจมนุษย์นัก แต่ก็ยังพอเห็นใจพวกเขาอยู่บ้าง ซีซ่าเลยอนุญาตให้มัลคอมและพรรคพวกเข้ามาซ่อมเขื่อนแห่งนี้ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องไม่มีการใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น ซีซ่ากลับมาที่ฝูงของเขาเพื่อประชุมเกี่ยวกับพวกมนุษย์ที่จะเข้ามาซ่อมเขื่อน โคบาไม่เห็นด้วยอย่างแรงที่ซีซ่าอนุญาตให้พวกมนุษย์เข้ามาทำงานในเขตพื้นที่ของพวกวานร มันแสดงอารมณ์โกรธขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด นั่นทำเอาซีซ่าต้องข่มใส่เพื่อสยบโคบา โคบาเลยต้องขอโทษซีซ่าโดยการโค้งคำนับและยื่นมือให้แบบธรรมเนียมของวานร แล้วมันก็รีบเดินหนีออกจากฝูงไปด้วยความไม่พอใจ บลูส์อายลูกของซีซ่าที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็รู้สึกแย่ไปด้วยที่พ่อของเขานั้นตัดสินใจแบบนั้น เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาโคบาก็สอนให้บลูส์อายเกลียดมนุษย์มาโดยตลอด เช้าวันรุ่งขึ้น มัลคอมและพรรคพวกก็เข้าไปซ่อมเขื่อน โดยมีซีซ่าและพวกวานรคอยตามคุมดูอยู่ไม่ห่าง ซีซ่าถามหาโคบาเพราะไม่เห็นโคบามาด้วย มอริสจึงบอกว่าโคบายังโกรธอยู่เลยไม่ได้ติดตามมา แต่ที่จริงแล้วโคบาแอบหนีไปยังฐานทัพของพวกมนุษย์กับวานรอีก2ตัว เขาไปเพื่อดูว่าพวกมนุษย์กำลังทำอะไรอยู่ เมื่อโคบามาถึง มันก็พบว่าพวกมนุษย์กำลังเตรียมอาวุธเพื่อรับมือกับพวกวานร อาวุธของพวกมนุษย์นั้นมีจำนวนมากจนสามารถฆ่าวานรได้ทั้งฝูงเลยทีเดียว โคบาเลยเชื่อสนิทใจว่าพวกมนุษย์ต้องการทำสงครามกับพวกมันอย่างแน่นอน มัลคอมและพรรคพวกได้เข้าไปซ่อมเขื่อน พวกเขาเข้าไปในท่ออุโมงค์เล็กๆของเขื่อนเพื่อตรวจสอบอะไรบางอย่าง จากนั้นก็กดระเบิดเพื่อระบายช่องทางในอุโมงค์ แต่พวกเขาก็พลาดท่าโดนหินทับจนบาดเจ็บ โชคดีที่ซีซ่าและวานรเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ไม่งั้นพวกมัลคอมคงไม่รอด เมื่อพวกเขาออกมาจากเขื่อน มัลคอมก็เดินไปหาซีซ่าเพื่อกล่าวขอบคุณซีซ่าไม่ได้ตอบอะไรมาก เขายังคงทำหน้านิ่งตอบรับคำขอบคุณเหมือนเดิม และในช่วงเวลานั้นเอง ลูกคนเล็กของซีซ่าก็เข้าไปเล่นกับเอลลี่และลูกของมัลคอมที่กำลังทำแผลให้กับคาเวอร์ ชายที่ได้รับบาดเจ็บในอุโมงค์เขื่อน แต่จู่ๆวานรน้อยตัวนี้ก็เล่นซนไปทั่ว จนมันไปค้นเจอปืนที่คาเวอร์ซ่อนไว้ คาเวอร์จึงรีบกระโจนไปเพื่อปิดกล่องที่ซ่อนปืน นั่นทำเอาลูกวานรตกใจกลัวจนร้องเสียงดังซีซ่าก็รีบจู่โจมเข้ามาทำให้เขาเห็นว่ามนุษย์ผิดคำสัญญา พวกมนุษย์พกปืนเข้ามาด้วย ซีซ่าโกรธมากจนตะโกนไล่พวกมนุษย์ให้ออกจากป่าไปให้เร็วที่สุด กลุ่มของมัลคอมเลยต้องกลับมาเก็บของเพื่อที่จะกลับไปที่ฐานของตัวเอง นั่นก็เพราะพวกเขาโดนซีซ่าขับไล่ออกมาแล้วไม่ให้กลับเข้าไปอีก แต่ทว่ามัลคอมนั้นไม่ยอมถอดใจ เขาต้องการไปคุยกับซีซ่าเพื่อให้ซีซ่าอนุญาตให้มนุษย์ซ่อมเขื่อนให้เสร็จ เอลลี่ที่รู้ว่ามัลคอมจะไปหาซีซ่า เธอเลยขอติดตามมาด้วย เมื่อมัลคอมมาถึงที่บ้านของพวกวานร พวกเขาก็โดนวานรจับตัวไปหาซีซ่าอีกครั้ง ซึ่งในขณะนั้นซีซ่ากำลังดูอาการของภรรยาของมันที่กำลังป่วยอยู่ เอลลี่เห็นดังนั้นเธอก็บอกซีซ่าว่าเธอมียาที่สามารถรักษาภรรยาของซีซ่าได้ แต่ซีซ่าไม่ไว้ใจพวกมนุษย์ มัลคอมจึงบอกซีซ่าว่าพวกเขาไม่ได้เหมือนกับพวกมนุษย์ใจร้ายพวกนั้นไปซะหมด มัลคอมเลยขอร้องให้ซีซ่าอนุญาตให้พวกเขาช่วยภรรยาของซีซ่า ซีซ่าจึงนิ่งเงียบไม่พูดอะไร แล้วปลีกตัวออกไปให้เอลลี่เอายามาป้อนให้กับภรรยาของเขา และซีซ่าก็บอกมัลคอมไปว่า เขาจะให้เวลามัลคอมและพรรคพวกอยู่ที่นี่ได้อีกแค่1วันเท่านั้น แต่มัลคอมก็บอกว่า1วันคงไม่พอ ซีซ่าจึงตะโกนกลับไปว่าแค่1วัน และเขาจะให้พวกวานรเข้าไปช่วยบลูส์อายลูกชายของซีซ่าที่นั่งอยู่ใกล้ๆก็ได้แต่ส่ายหน้า เพราะคิดว่าไม่ควรช่วยพวกมนุษย์ แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ เพราะนี่คือคำสั่งของซีซ่าผู้เป็นจ่าฝูง ทางฝั่งที่พักของมัลคอมและพรรคพวก มัลคอมได้ให้คนเอาตัวคานเวอร์ออกจากกลุ่ม เพราะคานเวอร์เป็นต้นเหตุให้คนในกลุ่มทุกคนโดนขับไล่ออกจากป่าแห่งนี้ เขาจึงโดนไล่ให้ไปรออยู่ที่รถคนเดียวจนกว่ามัลคอมและคนอื่นๆจะทำงานจนเสร็จ ทางด้านโคบา หลังจากที่เขากลับมาจากฐานของพวกมนุษย์ เขาก็รีบตรงไปหาซีซ่า เพื่อจะแจ้งข่าวเกี่ยวกับอาวุธสงครามที่มนุษย์เอาออกมาทดสอบ เขาเข้าไปหาซีซ่าที่เขื่อน ซึ่งในระหว่างนั้นโคบาก็เดินไปชนกับลูกของมัลคอมเข้า มันแยกเขี้ยวใส่เขาอย่างดุร้ายจนมัลคอมที่เห็นรีบกระโจนมาช่วยลูกของตัวเอง โคบาเริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆสองพ่อลูก มัวริสจึงโผล่เข้ามาช่วยไว้ แล้วโคบาก็หยุดการกระทำทั้งหมดและหันมาเรียกหาซีซ่าแทน เขาตะโกนเรียกชื่อซีซ่าดังลั่นจนซีซ่าออกมา โคบาบอกว่าซีซ่าไว้ใจพวกมนุษย์มากเกินไป จนทำให้พวกมนุษย์เข้ามาทำร้ายวานร ซีซ่านิ่งฟังโคบาพล่ามไปทั่วด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม แต่แล้วซีซ่าก็ต้องโกรธสุดขีด เมื่อโคบากล่าวหาว่าซีซ่ารักพวกมนุษย์มากกว่าวานรด้วยกันเอง นั่นทำให้ซีซ่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ แล้วพุ่งเข้าทำร้ายโคบาอย่างโหดเหี้ยม แต่ทว่าซีซ่าก็ต้องหยุดลงมือ เมื่อเขาได้เห็นรอยฟกช้ำและเลือดบนใบหน้าของโคบา ซีซ่าได้สตินึกขึ้นได้ว่าวานรไม่ควรฆ่าวานรด้วยกันเอง เขาปล่อยมือจากโคบาแล้วหันหน้าหนีด้วยความโกรธ โคบาที่นอนอยู่กับพื้นก็รู้สึกไร้ที่พึ่งพิง เพราะไม่มีวานรตัวไหนเข้าข้างเขาเลย นั่นทำให้โคบาต้องลุกขึ้นโค้งคำนับ และยื่นมือไปให้ซีซ่าเพื่อเป็นการขอโทษ ซีซ่าค่อยๆเอามือของเขาไปแตะที่มือของโคบาเพื่อเป็นการยกโทษให้ แต่โคบาที่ตอนนี้ยังโกรธอยู่ก็รีบแตะมือแล้ววิ่งหนีออกไป บลูส์อายลูกของซีซ่าที่ได้เห็นพ่อเป็นแบบนี้ เขาก็รู้สึกผิดหวังในตัวพ่อที่พ่อทำร้ายโคบา เมื่อเหล่าวานรกลับมาที่ฝูง บรรยากาศในการกินข้าวกันนั้นตึงเครียดมากๆ ซีซ่าบอกกับบรูซอายว่าบรูซอายเป็นลูกของเขาควรจะเชื่อฟังพ่อ แต่ทว่าบรูซอายก็ไม่ฟัง มันเขวี้ยงอาหารของมันทิ้งแล้วเดินหนีไป ทำเอาซีซ่ารู้สึกผิดที่ตัวเองไม่สามารถสอนลูกได้ ส่วนทางด้านโคบาที่นั่งกินข้าวอยู่อีกฝั่งกับซีซ่า เขาก็คุยกับวานรตัวที่ไปฐานของมนุษย์กับเขาเกี่ยวกับเรื่องที่โคบายังไม่ได้บอกเรื่องอาวุธสงครามของมนุษย์ให้ซีซ่ารู้ เหมือนกับว่าในตอนนี้โคบากำลังมีแผนการใหม่ เลยจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อกระทำการบางอย่าง โคบาที่เห็นบรูซอายนั่งอยู่คนเดียว เขาเลยเข้าไปนั่งข้างๆ เพื่อเป่าหูให้บรูซอายหลงคิดว่า ซีซ่ารักพวกมนุษย์จนตามืดบอด และก็เป็นไปตามแผน เพราะตอนนี้บรูซอายเชื่อโคบาจนสนิทใจไปแล้ว จากนั้นโคบาก็กลับไปที่ฐานของพวกมนุษย์ ตอนนี้พวกเขากำลังทดสอบการใช้ปืนอยู่ โคบาที่แอบเข้าไปสอดแนมก็เดินเข้าไปหาพวกมนุษย์สองคนที่กำลังนั่งดื่มเหล้าชิลๆหลังจากการฝึกยิงปืน โคบาแสดงตัวให้มนุษย์ทั้งสองคนนั้นเห็น โดยแสร้งทำตัวว่าเป็นวานรบ้า เล่นตลกเฮฮาดูแล้วไม่เป็นอันตราย สองคนนั้นเห็นก็หัวเราะกับการกระทำของโคบา จนโคบาหาจังหวะแย่งปืนจากมนุษย์คนหนึ่งได้ แล้วสาดกระสุนไปที่มนุษย์สองคนนั้นอย่างเมามัน จนทั้งสองสิ้นใจตายไป ส่วนมัลคอมที่กำลังซ่อมแซมเขื่อนอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเอลลี่เรียกให้มาดูอะไรบางอย่าง พวกเขาพากันเดินออกมาด้านนอก แล้วก็พบว่ามีร้านมินิมาร์ทที่ตั้งอยู่ห่างออกไปนั้น มีไฟฟ้าและเสียงเพลงดังขึ้นมา พวกเขาต่างพากันดีใจที่สามารถทำให้ไฟฟ้าสามารถกลับมาใช้ได้สำเร็จ ซีซ่าที่เข้ามาเห็นก็ชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของมัลคอมด้วย อีกฝั่งหนึ่งของป่า โคบากำลังขี่ม้าเพื่อกลับเข้าฝูงกับสมุนวานรอีก2ตัว โดยเขาได้พกอาวุธปืนของมนุษย์ติดมาด้วย ระหว่างนั้นโคบาก็ได้เข้าไปหาคาร์เวอร์ที่ถูกสั่งให้อยู่แต่ในรถ ด้วยความที่โคบาเกลียดมนุษย์ เขาเลยกะจะฆ่ามนุษย์ทุกคนที่เห็นให้หมด และนั่นก็รวมถึงคาร์เวอร์ด้วยเช่นกัน โดยโคบาได้ใช้ปืนยิงไปที่คาร์เวอร์จนเขาตายในที่สุดที่หมู่บ้านวานร ซีซ่าได้เชิญมัลคอมและพรรคพวกเข้าไปที่หมู่บ้านเพื่อดูแสงไฟที่สว่างเจิดจ้าอีกด้านหนึ่งของป่า นั่นก็คือเมืองที่มนุษย์อาศัยอยู่ตอนนี้ ซึ่งไฟฟ้าสามารถใช้งานได้แล้ว ทั้งมนุษย์และวานรต่างพากันดีใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ ในระหว่างนั้นเอง โคบาก็ได้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้าน มันลอบวางเพลิงหมู่บ้านวานรของตัวเอง และแอบเข้าไปลอบยิงซีซ่าในช่วงที่ซีซ่ากำลังอยู่กับครอบครัวในบ้าน เมื่อซีซ่ามองลงมาด้านล่างก็เห็นโคบายืนอยู่ เขาจึงงงว่าโคบาไปยืนทำอะไรตรงนั้น แต่ไม่ทันไร โคบาก็ใช้ปืนที่เขาถือมา ยิงใส่ซีซ่าจนซีซ่าล้มลงและตกเหวไป บลูสอายที่เห็นพ่อโดนยิงต่อหน้าต่อตาก็แค้นจัด เขามองลงไปด้านล่างก็เห็นปืนของมนุษย์ถูกวางทิ้งไว้ เขาเลยรีบไปเก็บปืนนั้นขึ้นมาแล้วโชว์ให้วานรทุกตัวดูว่า พ่อของเขานั้นถูกฆ่าตายโดยฝีมือของพวกมนุษย์ มัวริสที่เห็นท่าไม่ดี เขารู้ว่าถ้าพวกมัลคอมยังอยู่ที่นี่จะต้องถูกฆ่าตายแน่ๆ มัวริสจึงรีบพามัลคอมและพรรคพวกหนีออกจากหมู่บ้านทันที ส่วนโคบาที่แอบอยู่ก่อนหน้านี้ก็ฉวยโอกาสเข้ามาเป็นผู้นำของฝูงวานร โคบาได้โน้มน้าวให้วานรทุกตัวร่วมมือกับเขาเพื่อล้างแค้นให้กับซีซ่า โดยทำสงครามกับพวกมนุษย์ และด้วยความแค้นของวานรที่ได้รู้ว่าจ่าฝูงของพวกเขานั้นได้ตายลงด้วยฝีมือของมนุษย์นั้น ฝูงวานรก็ไม่รอช้าที่จะบุกไปเพื่อล้างบางพวกมนุษย์ให้สิ้นซากที่ฐานของพวกมนุษย์ คืนนี้เป็นคืนที่มนุษย์ทุกคนมีความสุขกันเป็นอย่างมาก พวกเขากำลังฉลองให้กับไฟฟ้าที่ส่องสว่างไปทั่วเมือง ด้วยการเต้นและดื่มพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ระงมไปทั่ว แต่แล้วความสุขก็อยู่ไม่ยืดยาวนัก เมื่อพวกเขาถูกบุกโดยเหล่าวานรที่กระหายความแค้นอย่างหนัก เมื่อพวกวานรบุกมาถึงหน้ากำแพงของเมือง เหล่าทหารและชายฉกรรจ์ได้ต่างถูกเกณฑ์มาเพื่อต่อสู้กับวานร เดรฟัสพยายามปลอบขวัญพวกพ้องของเขาว่า มนุษย์สามารถเอาชนะพวกวานรได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าพวกวานรจะขโมยอาวุธไปได้บางส่วน แต่ทว่าพวกมันก็เป็นเพียงแค่สัตว์ พวกวานรไม่มีทางที่จะต่อกรกับมนุษย์ได้เด็ดขาด ในตอนนี้ที่หน้ากำแพงเมือง มนุษย์และวานรต่างปะทะกันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างเสียไพร่พลของตัวเองไปเป็นจำนวนมาก และด้วยขีปนาวุธที่มนุษย์มีมากกว่าทำให้ในช่วงแรกมนุษย์ได้เปรียบพวกวานรอย่างเห็นได้ชัด แต่ถึงอย่างนั้นพวกวานรก็ไม่ยอมแพ้ พวกมันเดินหน้าสู้กับพวกมนุษย์ต่อไป จนเหล่าวานรสามารถเข้าประชิดกำแพงเมืองได้สำเร็จ โคบาที่ตอนนี้กำลังคึกคะนองในสงคราม มันก็ตรงปรี่เข้าต่อกรกับรถถังที่กำลังกราดยิงเหล่าวานรอย่างเมามัน มันเข้าไปฆ่าคนบนรถด้วยปืนเพียงกระบอกเดียว จนสามารถครอบครองรถถังได้สำเร็จ และในครั้งนี้เองที่ทำให้พวกของวานรเป็นต่อ จนสามารถทำลายกำแพงและบุกเข้าไปด้านในได้อย่างง่ายดาย และทำให้พวกมันสามารถควบคุมมนุษย์ที่อยู่ภายในได้ทั้งหมด เช้าวันต่อมาเอลลี่และลูกชายของมัลคอมก็ได้มาพบกับซีซ่าที่นอนบาดเจ็บอยู่ พวกเขาจึงพาซีซ่าไปที่รถเพื่อที่จะรักษา มัลคอมขอโทษที่มนุษย์บุกมาทำร้ายซีซ่า แต่ทว่าซีซ่าก็ได้บอกมัลคอมไปว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่เป็นฝีมือของวานรด้วยกันเอง ที่ฐานของพวกมนุษย์ ฝูงวานรยังไม่หยุดโจมตี และมนุษย์เองก็พากันเตลิดหนีเปิดเปิง โดยมีเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวของมนุษย์ดังไปทั่วเมือง โคบาที่ตอนนี้เป็นจ่าฝูง มันก็ได้สั่งให้แอช วานรที่เป็นลูกของร็อกเก็ตจัดการฆ่าพวกมนุษย์ซะ แต่ทว่าแอชนั้นไม่ทำแล้วก็ได้บอกกับโคบาไปว่าซีซ่าคงไม่อยากเห็นวานรฆ่ามนุษย์แน่ๆ ด้วยความโกรธโคบาเลยลากตัวแอชขึ้นไปบนบันไดด้านบนของตึก แล้วปล่อยแอชลงมาด้านล่างกระแทกพื้นตายอย่างโหดเหี้ยม บลูส์อายตอนนี้ได้เห็นการกระทำที่โหดเหี้ยมของโคบา นั่นจึงทำให้เขามีความคิดที่เกี่ยวกับโคบาเปลี่ยนไป ตอนนี้โคบาที่เขาเคารพไม่ใช่วานรที่ดีอีกต่อไปแล้ว ซีซ่าได้นำทางมัลคอมและพรรคพวกมายังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังเก่าของซีซ่าเมื่อตอนยังเด็ก ซีซ่าจำบ้านเก่าของมันได้ มัลคอมและครอบครัวได้พาซีซ่ามาพักรักษาตัวที่นี่ แต่ทว่าเขาไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เลย และซีซ่าเองก็ต้องทำการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด เพราะถ้าไม่อย่างนั้นซีซ่าคงจะไม่รอด มัลคอมจึงได้อาสาออกไปเอาเครื่องมือผ่าตัดที่ฐานของมนุษย์ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอันตรายมาก แต่เขาก็ต้องทำ เพราะมีเพียงซีซ่าเท่านั้นที่จะหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ที่ฐานของพวกมนุษย์ ตอนนี้พวกมนุษย์เกือบทั้งเมืองกำลังโดนจับเข้ากรงเหมือนกับที่วานรเคยโดน โคบาอยากให้พวกมนุษย์รู้สึกทรมานเหมือนกับที่พวกวานรเคยเป็น เลยออกตามล่ามนุษย์ทุกคนและต้อนมาใส่กรงให้หมด บลูส์อายรับไม่ได้กับสิ่งที่โคบาทำ มันพยายามตามหาวานรตัวอื่นที่เป็นคนสนิทของซีซ่า แต่แล้วก็ต้องพบว่าวานรเหล่านั้นถูกจับอยู่ในกรงเช่นกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาภักดีต่อซีซ่ามากเกินไป มัลคอมได้แอบเข้ามาที่ฐานของมนุษย์ที่ตอนนี้มีวานรป้วนเปี้ยนอยู่เต็มไปหมด เขาต้องหลบซ่อนเพื่อไม่ให้พวกวานรเห็น มัลคอมพยายามเข้าไปด้านในฐานเพื่อตามหาเครื่องมือสำหรับผ่าตัด และแล้วเขาก็ได้เครื่องมือพวกนั้นมา ซึ่งในระหว่างทางกลับเขาก็ได้บังเอิญพบกับบลูสอายเข้าบลูสอายได้ยกปืนขึ้นเพื่อจะยิงไปที่มัลคอม มัลคอมจึงขอร้องให้บลูสอายไว้ชีวิตเขาบลูสอายที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเศร้าก็วางปืนลงแล้วเดินหันหลังกลับไปทางอื่นแต่มัลคอมก็ได้เรียกเขาไว้พร้อมกับบอกว่าพ่อของนายยังไม่ตายจากนั้นบรูซอายก็ได้ตามมัลคอมไปหาพ่อของเขาที่บ้านซีซ่าที่เห็นลูกชายก็ดีใจจนน้ำตาไหลออกมาเขาถามถึงภรรยาและลูกชายคนเล็กว่าตอนนี้ทั้งสองเป็นยังไงบ้างบลูซอายก็ได้ตอบไปว่าทั้งคู่ปลอดภัยดีนั่นจึงทำให้ซีซ่าคลายกังวลใจลงไปมากซีซ่าเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ลูกชายฟังว่าโคบาเป็นคนยิงเขาไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อย่างที่วานอนคิดนั่นทำให้ตอนนี้บลูสอายตาสว่างและเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าโคบาคือต้นเหตุของเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในตอนนั้นแอลลี่ได้ขออนุญาตเข้ามาทำแผลให้ซีซ่าทำให้สองพ่อลูกต้องแยกจากกันสักพักหลังจากทำแผลเสร็จเธอก็ได้แต่ภาวนาว่าซีซ่าจะอาการดีขึ้นโดยเร็วตกดึกบรูซอายที่แอบดูรูปที่เป็นรูปของวิลกับซีซ่าในวัยเด็กซึ่งวิลก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้และเป็นคนที่เลี้ยงซีซ่ามาตั้งแต่เล็กๆบลูสอายจึงได้เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อของเขาถึงผูกพันกับมนุษย์นั่นก็เพราะว่าพ่อของเขาเคยอาศัยอยู่กับมนุษย์มาก่อนนั่นเองบลูสอายกล่าวขอโทษที่ตนเองไม่เคยเชื่อฟังซีซ่าเลยแต่ซีซ่าก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดของเขาเองที่เขาเลือกที่จะเชื่อใจโคบาที่เป็นวานอนด้วยกันและคิดว่าวานอนจะดีกว่ามนุษย์มาตลอดแต่สุดท้ายแล้วมนุษย์และวานอนก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยซีซ่าจึงถามบลูสอายว่าโคบาอยู่ที่ไหนและเขาก็ได้คำตอบว่าโคบาอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่งในเขตของพวกมนุษย์บลูสอายเลยคิดว่าถ้าพวกวานอนเห็นซีซ่าพวกวานอนจะต้องเปลี่ยนใจหันมาภักดีกับซีซ่าอีกครั้งแน่ๆแต่ซีซ่าไม่คิดอย่างนั้นเพราะตอนนี้เขายังอ่อนแออยู่มากวานอนจะเลือกผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นบลูสอายเลยตัดสินใจขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือซีซ่าอีกแรงบลูสอายเข้ามาที่ฐานของพวกมนุษย์อีกครั้งเพื่อปลดปล่อยเหล่าวานอนที่ภักดีต่อซีซ่าพวกวานอนในกรงต่างพากันดันกรงให้ล้มไปอีกด้านหนึ่งจนบลูสอายสามารถเข้ามาปลดล็อกกรงขังได้และแล้วพวกเหล่าวานอนที่ภักดีต่อซีซ่านั้นก็เป็นอิสระซึ่งพวกวานอนกลุ่มนี้คือกำลังเสริมอย่างดีเยี่ยมของซีซ่าเลยทีเดียวทางด้านซีซ่าเขาได้เดินขึ้นไปยังห้องนอนใต้หลังคาที่เป็นห้องเก่าของเขาอีกครั้งซีซ่าหยิบกล้องถ่ายวิดีโอที่อยู่ตรงหน้าขึ้นมาดูแล้วก็พบว่าในกล้องวิดีโอนั้นมันมีวิดีโอของวิลกับเขาที่ถูกอัดไว้ตอนที่ยังเป็นวานอนตัวน้อยซีซ่าเห็นวิดีโอนั้นก็ทำให้เขานึกถึงวันเก่าๆที่ผ่านมามัลคอมที่แอบดูอยู่ก็สงสัยว่าคนในวิดีโอนั้นคือใครซีซ่าก็ตอบไปว่าคนที่อยู่ในวิดีโอนี้ก็คือคนที่ดีแบบมัลคอมนี่แหละแล้วจู่ๆก็มีเสียงของพวกวานอนดังขึ้นใกล้ๆซีซ่ามองลงไปด้านล่างก็เห็นว่าลูกชายของเขากลับมาแล้วและครั้งนี้ลูกของเขาได้พาวานอนที่ภักดีกลับมาด้วยบลูสอายบอกกับซีซ่าว่าไม่ช้าโคบาจะให้วานอนทั้งหมดลงมาที่ฐานของมนุษย์เพื่อทำการอะไรบางอย่างพวกเขาจึงจำเป็นต้องบุกในคืนนี้มัลคอมได้ยินดังนั้นจึงอาสาช่วยเหลือเขาพาพวกวานอนลงไปยังอุโมงค์ด้านล่างเพื่อหลบวานอนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านบนเขาให้ซีซ่าและพรรคพวกไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วซีซ่าก็จะเจอถนนที่อยู่ด้านบนเอง ส่วนเขาจะแยกไปหามนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมนุษย์กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่มีเดรฟัสเป็นหัวหน้า พวกเขามีแผนที่จะถล่มอาคารที่พวกวานรอยู่เพื่อฆ่าวานรทุกตัวให้สิ้นซากและอีกด้านหนึ่งพวกเขาก็พยายามใช้วิทยุติดต่อกับมนุษย์กลุ่มที่เหลือให้เข้ามาช่วย แต่ก็ยังไม่มีใครตอบกลับมาสักครั้ง เดรฟัสต้องการให้มัลคอมเข้ามาช่วย เพื่อให้แผนระเบิดนี้สำเร็จเร็วขึ้น แต่ทว่ามัลคอมปฏิเสธ และหยิบปืนขึ้นมาขู่เดรฟัส โดยขอให้เดรฟัสหยุดการวางระเบิดนี้ซะ เพราะว่าตอนนี้ซีซ่ากำลังพยายามจะไปหยุดยั้งทุกอย่างแล้ว ทางด้านซีซ่า เขาและพวกวานรพากันปีนขึ้นมายังชั้นบนของอาคารที่มีโคบาอยู่ ซีซ่าเดินเข้าไปหาโคบาเพื่อที่จะทำการประลองว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน โคบาจึงทิ้งปืนของมันแล้วปรีเข้าไปสู้กับซีซ่า นั่นทำให้ซีซ่าที่ยังไม่ทันตั้งตัว โดนโคบาถีบตกไปข้างล่าง แต่โชคดีที่ยังมีอะไรรองรับซีซ่าอยู่ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มสู้กันอย่างดุเดือด โดยมีฝูงวานรส่งเสียงโห่ร้องไปทั่วรอบๆ ส่วนมัลคอม เขาพยายามอธิบายให้เดรฟาสฟังว่า พวกวานรไม่ได้ต้องการจะทำสงคราม พวกมันแค่ต้องการอยู่รอดเพียงเท่านั้น แต่เดรฟาสไม่เชื่อ เขาคิดว่าพวกวานรเป็นเพียงแค่สัตว์ พวกมันไม่รู้เรื่องอะไร เขาจำเป็นจะต้องกำจัดมันเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติ และในที่สุดตอนนี้เขาเองก็ส่งความช่วยเหลือไปยังกองทัพทหารทางตอนเหนือได้แล้ว และพวกทหารก็กำลังเดินทางมาเร็วๆนี้ เดรฟัสไม่สนใจปืนที่มัลคอมขู่ แล้วเขาก็กดสวิตช์เพื่อทำการระเบิดอาคารอย่างรวดเร็ว อาคารได้ระเบิดลามขึ้นไปถึงด้านบนที่ซีซ่าและโคบาต่อสู้กัน นั่นทำให้วานรทุกตัวโดนลูกหลงไปด้วย โดยอาคารได้ถล่มลงมาทับวานรจนได้รับบาดเจ็บเกือบทั้งหมด ซีซ่าเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยเหลือพวกพ้องของมัน ต่างจากโคบาที่ไม่ได้ยื่นมือช่วยวานรตัวไหนเลย มันหยิบปืนขึ้นมาแล้วกราดยิงวานรทุกตัวที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่มีสติ ซีซ่าเห็นดังนั้นก็กระโจนเข้าใส่โคบาทันทีทำเอาโคบากลิ้งตกลงไปยังเหวลึก อย่างดีที่มันสามารถเกาะไม้ที่ยื่นออกมาได้ทัน ซีซ่าเลยยื่นมือไปจับโคบาเอาไว้ โคบาเลยบอกกับซีซ่าไปว่าวานรไม่ฆ่าวานรด้วยกัน ซึ่งมันเป็นประโยคที่ซีซ่าเคยพูด แต่ครั้งนี้เมื่อซีซ่ามองไปรอบๆ และเห็นวานรถูกทำร้ายโดยโคบา มันก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่ปล่อยโคบาไว้ ซีซ่าเลยปล่อยมือให้โคบาตกลงไปข้างล่างอย่างน่าเวทนา เมื่อโคบาตายทุกอย่างก็กลับมาสงบลง พวกวานรพากันลงไปด้านล่างเพื่อกลับบ้านของพวกมัน แต่มัลคอมก็รีบตรงดิ่งมาหาซีซ่าเพื่อแจ้งข่าวร้ายว่าทหารฝ่ายเหนือกำลังยกกองทัพมาที่นี่ ซีซ่ารับรู้ข่าวและขอบคุณมัลคอมที่เป็นห่วง แต่เขาก็รู้ดีว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น สงครามเพิ่งเริ่มเท่านั้น และวานรเองก็เป็นผู้ก่อสงครามนี้ขึ้นมา ซีซ่าได้บอกให้มัลคอมหนีไปและดูแลตัวเองให้ดี ส่วนเขาจำเป็นจะต้องทำสงครามเพื่อปกป้องฝูงวานรของเขา จากนั้นทั้งสองก็แยกจากกันด้วยความเศร้า แต่ทว่ามิตรภาพของพวกเขานั้นยังคงตราตรึงอยู่ในใจ แล้วซีซ่าก็ได้พบกับภรรยาและลูกคนเล็กของเขาที่เดินทางมาถึง พวกเขาโอบกอดกันโดยมีฝูงวานรล้อมรอบ เหล่าวานรต่างสรรเสริญและยกย่องให้ซีซ่าเป็นจ่าฝูงของพวกมันตลอดไป แต่ทว่าสงครามระหว่างมนุษย์และวานรยังไม่จบเท่านี้ มนุษย์และวานรจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ใน War for the Planet of the Apes มหาสงครามพิภพวานร